ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนมีคำถามในใจและเป็นคำถามเดียวกัน
ค่ะ
เราติดหรือยัง
เออ
เราจะเป็นโควิดไหมและตอนนี้คนรอบตัวเราใครเป็นแล้วบ้าง
ใช่
นะครับ
คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะคะ หลายคนก็วิตกกังวล ติดตามข่าวฟังข่าวก็จะเห็นว่าตัวเลขคนที่ติดโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วมันก็กระจายไปในหลายพื้นที่ของประเทศ
อืม
รวมถึงข่าวแต่ละจังหวัดที่มีมาตรการเข้มข้นที่ออกมา เอาอย่างตอนนี้เนี่ยจุดพื้นที่ไข่แดงจุดเริ่มต้นของการระบาดครั้งใหม่ อย่างสมุทรสาคร อันนี้คือล็อกดาวน์แล้วทีนี้จังหวัดอื่นๆที่อยู่รอบๆอะค่ะมีการประกาศออกมาสมุทรสงครามสมุทรปราการอันนี้มีคำสั่งให้บังคับใช้มาตรการตามพรกฉุกเฉินอย่างเข้มข้นแล้วก็มีการปิดสถานที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยงบางจุด
อืม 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 ครับ
รวมถึงอย่างที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะก็มีการยกระดับมาตรการป้องกันแต่ต้องบอกว่าสุพรรณเนี่ยไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะ
อืม
คือมีมาตรการป้องกันแบบเข้มข้นในพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง
ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือที่เชียงใหม่ค่ะออกมาก็มีการจำกัดการเดินทางของประชาชนไม่ใช่ทั้งจังหวัดเหมือนกัน
อืม
เฉพาะสามตำบลสามตำบลนี้มีตำบลท่าตอนตำบลมะลิกาตำบลแม่อายซึ่งอยู่ในอำเภอแม่อาย
ใช่ครับ
ดังนั้นเราเสพข่าวเราฟังเนี่ยเราต้องฟังข่าวอย่างมีสติด้วยนะ
อ่าคุณผู้ชมตรวจสอบให้ดีเพราะบางทีมีการแชร์ไปมันก็เป็นข่าวเก่าบ้าง
อืม ใช่
นะตรวจสอบให้ดีอะไรเป็นข่าวใหม่เราอัปเดตให้ฟังอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวตรวจสอบกันและรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจังหวัดไหนเขาล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์
ใช่คือตอนนี้ตัวเลขอะสบคก็จะมีการแถลงเป็นยอดรวมภาพรวมของประเทศในช่วงประมาณ
นะฮะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่หลังจากนี้แต่ละจังหวัดก็จะมีการแถลงภาพรวมของแต่ละจังหวัดด้วย
อืม อืม ใช่เพราะจังหวัดเขามีอำนาจในการควบคุมในจังหวัดตัวเองอยู่แล้วนะฮะแล้วคำถามตอนนี้ว่าอ้าวไข่แดงที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดรอบใหม่เนี่ยมันคือสมุทรสาครตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
จากสมุทรสาครตลาดกลางกุ้งเนี่ยระบาดไปกี่จังหวัดแล้ว
อืม
ต้องบอกว่ามันผุดเป็นดอกเห็ดนะฮะรวมๆแล้วตอนนี้เนี่ยจากจุดเดียวสมุทรสาครระบาดไปแล้วสิบสามจังหวัดด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
นะสิบสามจังหวัดแต่ว่าเราเคยบอกผู้ชมไปแล้วว่ามันมีลูกค้าที่รับส่งของจากตลาดกลางกุ้งเนี่ยทั้งหมดนะยี่สิบสองจังหวัดแต่พบติดเชื้อตอนนี้สิบสามจังหวัดทั่วประเทศที่ไหนอย่างไรบ้างมาดูกันเมื่อวานนี้นะฮะรายงานมาล่าสุดนะฮะก็ผู้ป่วยเพิ่มมาเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดรายติดเชื้อในประเทศสิบหกรายนะติดเชื้อในกลุ่มแรงงานต่างด้าวสามร้อยเก้าสิบเจ็ดรายตรวจไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้มันน่ากลัวคืออะไรไม่มีอาการ
อืม
ไม่มีไข้ไม่เป็นอะไรแต่ไปตรวจปุ๊บก็เป็นโควิดครับนะฮะแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศไปเข้าการกักตัวของรัฐหรือว่า state state quarantine อีกสิบสี่รายรวมตอนนี้เนี่ยถ้ารวมทั้งหมดเลยนะฮะในประเทศของเราเนี่ยนะครับนะฮะสะสมรวมอยู่ ห้า พันเจ็ดร้อยสิบหก รายนะฮะผู้เสียชีวิตไม่ได้เพิ่มยังคงที่อยู่เท่าเดิมที่หกสิบศพนะครับทีนี้มาดูว่าการติดเชื้อในประเทศสิบหกรายที่รายงานกันไปเนี่ยประวัติทุกคนนะไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครทั้งหมดเลยนะครับไปอยู่ที่สระบุรีสามรายฉะเชิงเทราหนึ่งรายปทุมธานีสองรายเพชรบุรีหนึ่งรายสมุทรปราการสองรายอุตรดิตถ์หนึ่งรายกรุงเทพห้ารายนครปฐมหนึ่งรายอันนี้สิบหกรายที่เพิ่มเติมเมื่อวานนะฮะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งนะครับ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วเนี่ยหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อพุ่งไม่หยุด
อืม
มันเพิ่มมาเป็นดอกเห็ดผุดตรงนั้นผุดตรงนี้เราก็รายงานกันทุกวัน โดยเฉพาะที่สมุทรสาครเนี่ยนะ ป่วยสะสมตอนนี้เนี่ยที่เชื่อมโยงจากตลาดกลางกุ้งเนี่ยหนึ่งพัน
ค่ะ
กับแปดสิบเก้า รายทั้งคนไทยเอ่ยนะฮะแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเอ่ยนะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอเชื้อเยอะขนาดนี้เพราะอะไรกรมควบคุมโรคเขาปูพรมครับในการค้นหาตรวจเชิงรุกตลาดกลางกุ้ง
อืม
นะตรวจไป สองพันห้าสิบเอ็ด รายติดเชื้อไป เก้าร้อยสิบสี่ รายเนี่ยฮะคิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่เกือบครึ่งเหมือนกันนะฮะรวมทั้งชุมชนรอบๆเนี่ยรัศมี
ค่ะ
สอง สาม สี่ กิโลเนี่ยนะฮะทั้งตลาดไทยยูเนียนตรวจไป หนึ่งพันเก้าสิบเก้า รายติดเชื้อไป แปดสิบสี่ รายอันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดทะเลไทยใกล้เคียงกันตรวจไป หกร้อยห้าสิบสาม รายติดเชื้อไป เก้าสิบเอ็ด รายก็คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซ็นทรัลมหาชัยชุมชนเดิมบางสามนะตลาดมหาชัยตลาดยายพ่วง เก้าสิบ ปีตลาดศาลเจ้ารวมทั้งตลาดโกรกกรากบ้านเอื้ออาทรและชุมชนเดิมบางสามด้วยนะอันนี้ก็ตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่คือถ้าสมมุติเกิดว่าในระยะในการตรวจสอบรัศมี สี่ กิโลเมตร ถ้าเกิดตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย
อืม
คือจะมีเคสที่มาร่วมตรวจสอบอ่ะเป็นหมื่นราย
ใช่ครับนะฮะเพราะว่าต้องยอมรับนะสมุทรสาครแรงงานต่างด้าวเยอะเยอะมากกระจายไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ชุมชนใหญ่นะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะแน่นอนอีกหนึ่งกลุ่มคือคนที่ไปซื้อกุ้งซื้ออาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้งเนี่ยเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ออกจังหวัดอื่นๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้รวมแล้วเนี่ยเขาไปถึงสิบสามจังหวัดด้วยกันที่เจอณตอนนี้นะฮะ สมุทรปราการเจ็ดรายสระบุรีห้ารายกรุงเทพเก้ารายปทุมธานีสามรายนครปฐมแปดรายอุตรดิตถ์หนึ่งรายสุพรรณบุรีสองรายฉะเชิงเทราหนึ่งรายเพชรบุรีหนึ่งรายนนทบุรีหนึ่งรายเพชรบูรณ์สองรายกำแพงเพชรสองรายภูเก็ตหนึ่งรายอันนี้เป็นข้อมูลต้องบอกว่าณเมื่อวานนะ
อืม
ยี่สิบสองธันวาคมเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะมีอัปเดตมาจากสบคซึ่งก็เดี๋ยวจะแถลงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอสบคแถลงช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งหลังจากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยทางผู้ว่าของเอ่อสมุทรสาครเนี่ยก็จะมีการแถลงสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ